ตลาดหุ้นจีนบวกแรง ใช่เวลาซื้อแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่าตลาดหุ้นจีนบวกแรง ใช่เวลาซื้อแล้วหรือยังค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยกลับมาบวกแรงมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ทำผลงานได้ย่ำแย่มาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ สาเหตุหลักๆที่หุ้นจีนทำผลงานได้ไม่ดีนะคะ มาจากหนึ่งเลยนะคะ นโยบาย Common Prosperity นะคะ หรือว่าความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สองก็คือ Anti Monopoly นะคะ หรือว่าการป้องกันการผูกขาดนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ การปราบปรามในภาคอสังหาค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการปราบปรามควบคุมบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่หลายเจ้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba Shaw Education นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเกิดเรื่องของการ default อย่าง China Evergrande นะคะในภาคอสังหาอีกด้วยนะคะ นี่ยังไม่นับว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็จ้อง delist หุ้นจีนออกมาจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะคะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะที่นิกกี้ได้กล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยโดนเทขายอย่างหนักเลยนะคะ โดยเฉพาะหุ้นจีนอย่าง H-share นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่มีเยอะมากๆค่ะ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไรเพื่อนๆทราบไหมคะทำไมอยู่ดีตลาดหุ้นจีนเนี่ยถึงกลับมาบวกแรงมากๆคำตอบมันเป็นแบบนี้ค่ะอยู่ดีๆนะคะ ทางการจีนก็ออกมาประกาศว่าข้อหนึ่งเลยค่ะ จะสร้างเสถียรภาพให้กับตลาดการเงินนะคะ ข้อสองเนี่ยบรรเทาการปราบปรามด้านกฎระเบียบต่างๆค่ะ ข้อที่สามนะคะสนับสนุนบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีด้วยค่ะ และข้อที่สี่นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ โดยทางด้านรองนายกรัฐมนตรีอย่างคุณหลิวเหอนะคะก็ได้ออกมาสัญญาณว่าจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของนักลงทุนนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากการถูกเทขายหุ้นในประเทศค่ะ เนื่องจากว่ากลัวความเสี่ยงเยอะแยะนะคะมากมายที่นิกกี้ได้กล่าวไปในช่วงต้นคลิปนั่นเองค่ะ ถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วว่าเราก็ได้ยินข่าวจากจีนเนี่ยว่าจะลดการควบคุมนะคะจะเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจมาสักพักแล้วนี่นาแล้วทำไมตลาดหุ้นจีนเนี่ยเพิ่งจะมาปรับตัวขึ้นเอาตอนนี้ใช่ไหมคะคำตอบมันเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะเราอาจจะได้ยินข่าวมาบ้างนะคะจากนักวิเคราะห์ก็ดีนะคะหนังสือพิมพ์ของจีนบ้างก็แหละข่าวลือตามอินเทอร์เน็ตบ้างแหละค่ะแต่ยังไม่มีการออกมายืนยันจากทางการจีนเลยนะคะว่าจะทำแบบไหนอย่างไรค่ะทำให้นักลงทุนทั่วโลกนะคะเกิดความไม่มั่นใจนั่นเองค่ะพอทางการจีนเขาออกมายืนยันปุ๊บ นักลงทุนทั่วโลกก็เลยแห่กลับมาซื้อหุ้นจีนกันอย่างสนุกสนานเลยเลยค่ะโดยเฉพาะตลาดหุ้น H-share ที่ปรับตัวลงมาหนักมากๆค่ะโดยดัชนีฮั่งเส็ง China Enterprise นะคะพุ่งขึ้นกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อปิดตลาดในฮ่องกงนะคะสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ค่ะขณะที่ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะก็พุ่งมาเหมือนกันค่ะที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะและยังบวกต่อเนื่องมาอีก สอง วันเลยทีเดียวค่ะขณะที่เป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนะคะที่ประกาศออกมาเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะก็ได้มีการตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสัก ห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงส่งสัญญาณว่ากำลังจะหยุดการปฏิรูปเศรษฐกิจชั่วคราวค่ะ เพื่อกลับมามุ่งเน้นไปที่การเติบโตแล้วก็การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ แล้วทำไมอยู่ๆจีนเนี่ยถึงเปลี่ยนท่าทีอย่างรวดเร็วเพื่อนๆทราบไหมคะ เหตุผลมันเป็นแบบนี้ค่ะ ในช่วงปลายปีนะคะก็จะมีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยค่ะวางแผนที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะ ต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นวาระที่สามแล้วนะคะ รวมถึงจะแก้กฎหมายให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ตลอดไปอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าต้องการหาเสียงก่อนเลือกตั้งนั่นเองค่ะ เพราะว่าหลังๆนะคะ ผลงานของคุณสีจิ้นผิงเนี่ยดูเหมือนจะ drop drop ลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆคะ โดยเฉพาะการควบคุมของโควิด สิบเก้า นะคะ จนทำให้ต้องกลับมาล็อกดาวน์กันในหลายมณฑลเลยค่ะ เนื่องจากจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนะคะ ที่ใช้นโยบายที่เรียกว่าโควิด Zero อยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ทางการก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางในการควบคุมโควิด สิบเก้า นะคะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยค่ะ ทำให้สามารถใช้ rapid test นะคะ ในการตรวจได้ค่ะ แล้วก็อนุญาตให้ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงนะคะ หรือว่าไม่มีอาการใดๆเนี่ยสามารถกักตัวในสถานที่อื่นๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะส่วนประเด็นอื่นๆของการประชุมก็มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ กฎระเบียบของบริษัทแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตค่ะ ควรที่จะมีมาตรฐานโปร่งใสนะคะ แล้วก็คาดการณ์ได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ สถาบันการเงินเนี่ย ก็ควรที่จะพิจารณาภาพรวมนะคะ แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมั่นคงนั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ นักลงทุนสถาบันระยะยาวนะคะ สามารถเพิ่มสัดส่วนการถือครองหุ้นจีนได้ แหม ข้อนี้ชอบจังเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จีนและฮ่องกงค่ะ ควรเสริมสร้างการสื่อสารเกี่ยวกับความมั่นคงของตลาดการเงินฮ่องกงนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกของพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ ยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ข้อที่หกนะคะ เศรษฐกิจควรเติบโตในกรอบที่เหมาะสมและการดำเนินงานของตลาดทุนควรที่จะมีเสถียรภาพอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาถึงในแง่ของ valuation กันบ้างนะคะ หุ้นจีนเนี่ยถือว่าราคาถูกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคะ โดยหุ้นจีน A share ปัจจุบันนะคะ มี forward พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เท่าค่ะ แล้วก็หุ้นจีน H share นะคะ มี forward พี อี อยู่ที่ สิบจุดหก เท่าเท่านั้นนะคะ ขณะที่การคาดการณ์การเติบโตของกำไรเนี่ยอยู่ระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ โดยหุ้นจีน A share นะคะ มี อี พี เอส growth นะคะ ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน H share เนี่ยมี อี พี เอส growth ปีนี้อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คำแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่าด้วยราคาขนาดนี้นะคะ การเติบโตแบบนี้ค่ะ แล้วก็การออกมารับรองของรัฐบาลนะคะ นิกกี้แนะนำว่า ควรซื้อหุ้นจีนค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ควรมีสัดส่วนสักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเต็มสัดส่วนอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะคะ หรือว่ายังมีไม่เต็มสัดส่วนนะคะ จังหวะนี้แหละค่ะเพื่อนๆคะ เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้าลงทุนค่ะ แต่ถ้าถามว่าควรซื้อตัวไหนดีนะคะ ระหว่าง A share กับ H share นะคะ นิกกี้แนะนำแบบนี้ค่ะ สองแบบด้วยกัน อ่า ข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกแบบแรกก่อนนะคะ สำหรับคนที่รับความผันผวนได้สูงนะคะ แล้วก็อยากได้ผลตอบแทนเยอะๆนะคะ แนะนำให้ซื้อ H share ค่ะ เพราะว่า upside ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าความผันผวนเนี่ยยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยยังมีการแทรกแซงบริษัทเทคโนโลยีอยู่บ้างนะคะ และสหรัฐเองเนี่ยก็จ้องที่จะ delist จีนด้วยนะคะ หุ้นจีนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ข้อที่สองอ่าสำหรับคนที่ไม่อยากผันผวนมากนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องได้ upside เยอะมากๆค่ะ นิกกี้แนะนำไปทาง A share นะคะ เพราะจะไม่ค่อยมีเรื่องแทรกแซงเท่าไหร่นะคะ ขณะที่ upside ก็ยังคงอยู่สูงพอพอตัวเลยนะคะ หรือว่าพอสมควรเลยค่ะ แม้จะไม่เยอะแบบ H share ก็ตามค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ แล้วก็ทีมงาน Beauty Investor ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ